ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาศิลปะ สอนโดยคุณครู Panida Karasid จากโรงเรียนบ้านเขาดิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม นักเรียนชั้น ป.ห้า จะได้เรียนเรื่อง งานทัศนศิลป์กับวัสดุอุปกรณ์และวิธีการใช้ที่แตกต่างกัน งานทัศนศิลป์นะคะ เป็นงานศิลปะที่สามารถดึงดูดผู้คนที่พบเห็นได้ งานทัศนศิลป์มีรูปแบบต่างๆ เช่น การวาดภาพหรืองานจิตรกรรม งานปั้นหรืองานประติมากรรม งานภาพพิมพ์ และงานภาพถ่ายเป็นต้น การวาดภาพหรืองานจิตรกรรม เป็นงานที่แสดงออกด้วยการวาดภาพระบายสี เกิดภาพสองมิติ มีลักษณะความกว้างและความยาว ตามภาพที่เราพบเห็น แสดงระยะใกล้ไกล หรือตื้นลึกได้ โดยใช้การลวงตางานจิตรกรรมแบ่งออกเป็น การวาดเส้น และการวาดระบายสี การวาดเส้นคือรูปแบบของงานศิลปะโดยมีวัสดุอุปกรณ์เช่น ดินสอ ปากกา หมึก ดินสอสี ดินสออีอี หรือปากกาสักหลาด เอามาขีดเขียนบนพื้นผิววัสดุหรือกระดาษที่เราเตรียมไว้ เพื่อให้เกิดภาพหรือลายเส้นที่เราต้องการ เช่น งานวาดภาพการ์ตูน งานวาดที่แสดงเส้นแบบต่างๆ การวาดเส้นถือเป็นพื้นฐานสำคัญของงานศิลปะเกือบทุกชนิด ดังตัวอย่างค่ะ ภาพวาดการ์ตูนลายเส้นโดยใช้ปากกาหมึกดำ วาดโดยเลิศชาย ค่ะ ต่อไปนี้เป็นการเรียนรู้เรื่องคุณสมบัติของอุปกรณ์ต่างๆค่ะ คุณสมบัติของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพ ดินสอร่างภาพใช้ในการร่างภาพก่อนที่จะแลเงาหรือระบายสี ดินสอดำ อี อี ใช้แรเงา ในส่วนที่เป็นเงาหรือลงน้ำหนักอ่อนแก่ ดินสอสีใช้ระบายให้เกิดสีเหมือนจริงตามธรรมชาติและมีน้ำหนักอ่อนแก่ตามความต้องการ ปากกาสักหลาดหรือปากกาเมจิกใช้ระบายหรือทำให้เกิด เอ่อ เส้นสีตามความต้องการของนักเรียน ปากกาหมึกดำใช้ขีดเขียนลายเส้นเพื่อให้เกิดภาพตามความต้องการหรือเก็บรายละเอียดของภาพ เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่าวัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพนั้นใช้อย่างไร คุณครูให้นักเรียนชั้นป .ห้า วาดภาพตามใจชอบค่ะ นักเรียนจะวาดรูปอะไรก็ได้ที่นักเรียนชอบ โดยนักเรียนต้องคำนึงถึงสัดส่วนของงานด้วยนะคะ อย่างเช่น สิ่งของไหนที่อยู่ใกล้เราจะมีขนาดใหญ่ สิ่งของไหนที่อยู่ไกลเราออกไปก็จะมีขนาดเล็ก การวาดภาพต้องมีขนาดใกล้กลางไกลเพื่อให้เกิดระยะภาพ จะทำให้ภาพนั้นดูมีมิติและสมจริงมากยิ่งขึ้น สัปดาห์นี้คุณครูให้นักเรียนร่างภาพอย่างเดียวนะคะ วาดภาพอย่างเดียวไม่ต้องระบายสี เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูจะพานักเรียนระบายสีจะสอนนักเรียนเรื่องการระบายสีเอง อย่าเพิ่งระบายสี สัปดาห์นี้วาดภาพอย่างเดียว วาดภาพเสร็จแล้ว ส่งมาให้คุณครูทางไลน์คุณครูจะเก็บคะแนนนักเรียน แบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือคะแนนการร่างภาพ ส่วนที่สองคือคะแนนการระบายสี ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ คุณครูแพทเป็นกำลังใจให้ นักเรียนจะวาดใส่กระดาษ เอ สี่ หรือสมุดวาดเขียนของนักเรียนก็ได้ สู้ๆนะคะ คุณครูรอชมผลงานนักเรียนอยู่นะคะ